ทีมใหม่ชีวิตใหม่เผยคริสเตียโน Ronaldo แยกทางเอเย่นต์คู่ใจที่ร่วมงานกันมา ยี่สิบ ปีแล้วหลังโยกค้าแข้งซาอุคาด สอง จุดแตกหักผู้บริโกและอาโบลาสื่อดังของโปรตุเกสรายงานตรงกันว่าคริสเตียโน Ronaldo ตัดสินใจแยกทางกับจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ส่วนตัวที่ร่วมงานกันมานาน ยี่สิบ ปีแล้วพร้อมแต่งตั้งริคาโดเรกูเฟผู้จัดการส่วนตัวให้มาทำหน้าที่แทนหลังย้ายไปค้าแข้งในลีกสูงสุดซาอุดีอาระเบียกับอัลนาเซอร์ด้วยสัญญา สอง ปีครึ่งรับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกปีละ สองร้อย ล้านยูโร เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทแหล่งข่าวระบุว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาแม้ว่าเมนเดสจะเคยเป็นเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้ Ronaldo ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันเก้า ด้วยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้น แปดสิบ ล้านปอนด์ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทรวมถึงการย้ายจากยูเวนตุสกลับมาแมนยูในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้น Ronaldo กับเมนเดสก็ถึงจุดแตกหักเมื่อทั้งคู่มีความเห็นขัดแย้งกันหลังจากดาวยิงวัย สามสิบเจ็ด ปีไปให้สัมภาษณ์กับเพียร์มอร์แกนด้วยการกล่าวโจมตีแมนยูว่าเขารู้สึกเหมือนถูกสโมสรหักหลังไม่มีการพัฒนาศูนย์ฝึกซ้อมและยังบอกว่าไม่เคารพกุนซือเอริกเทนฮากอีกด้วยซึ่งทำให้เมนเดสมองว่าโอกาสในการย้ายไปอยู่กับทีมชั้นนำในยุโรปหลังยกเลิกสัญญากับปีศาจแดงเป็นเรื่องที่ยากขึ้นกว่าเดิมรวมรวมถึงการละเมิดกฎสโมสรหลายครั้งในช่วงก่อนอำลาทีมดังพรีเมียร์ลีกทั้งนี้ Ronaldo และเมนเดสได้พยายามหาสโมสรใหม่ที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามที่ตัวนักเตะต้องการในช่วงที่เพิ่งแยกทางกับแมนยูแต่ก็ไม่มีข้อเสนอจากทีมไหนเข้ามาแม้ว่าจะยังแอบหวังถึงโอกาสย้ายกลับไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดหลังจากที่แวะเข้าไปฝึกซ้อมกับราชันชุดขาวเพื่อรักษาความฟิตหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็ตามโบลายังระบุอีกว่า Ronaldo ได้แยกทางกับเมนเดสและจ้างเรกูเฟให้มาทำหน้าที่เอเย่นต์ส่วนตัวแทนโดยมีส่วนแบ่งค่านายหน้าจากการย้ายมาอัลนาเซอร์ให้กับเรกูเฟเป็นเงินสูงถึง ยี่สิบหก ล้านปอนด์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทขณะที่เมนเดสไม่ได้ส่วนแบ่ง